หลายครั้งนะครับทุกคนที่เราเข้า Facebook ไปนะครับไม่ว่าจะเป็น Facebook กลุ่ม Line หรือแม้แต่ YouTube นะครับในการเข้ามาดูในการขับ Delivery ของแต่ละค่ายนะครับเรามักจะได้ยินคำคำหนึ่งนะครับนั่นก็คือคำว่าการยิงงานนะครับวันนี้นะครับผมหนึ่งนะครับก็จะมาอธิบายคำว่าการยิงงานเนี่ยมันคืออะไรนะครับในแบบสั้นๆนะครับเพียงไม่กี่นาทีนะครับให้ทุกคนรู้นะครับว่าทำไมเนี่ยเขาถึงยิงงานกันนะครับแล้วมันส่งผลเสียยังไงนะครับแล้วมันมีข้อดีอะไรหรือเปล่านะครับก็ก่อนรับชมนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และก็กดปุ่มติดตามให้ผมด้วยนะครับไปดูกันเลยดีกว่านะครับว่าวันนี้เราจะได้อะไรกันนะครับการยิงงานคืออะไรนะครับการยิงงานนะครับคือการที่เราเนี่ยเอาโทรศัพท์อีกเครื่องหรือว่าบัญชีอีกเครื่องหรือว่าให้เพื่อนนะครับยิงงานนะครับที่เราจะซื้อหรือว่าอะไรแบบนี้นะครับเช่นผมอยู่ตรงนี้นะครับอยู่ตรงนี้เพื่อนผมอยู่ตรงนี้เพื่อนผมนาย B ผมนาย A นาย B นะครับเรียกนาย A นะครับให้รับงานจากร้านข้างล่างนะครับร้านที่อยู่ใกล้นะครับเพื่อให้ได้งานของตัวเองแล้วนาย A เนี่ยซึ่งเป็นคนขับนะครับจะได้ค่ารอบนะครับในรอบนั้นนะครับส่วนนาย B เนี่ยถ้าเป็นเพื่อนนะครับก็อาจจะไม่ได้อะไรนะครับเหมือนให้เพื่อนเรียกงานให้นะครับอะไรแบบนี้แต่นาย A เนี่ยจะได้ผลประโยชน์จากบริษัทไปโดยเต็มเต็มเหนียวนะครับโดยตรงเลยนะครับถ้าเป็นค่าย Grab นะครับถ้าเป็นค่าย Grab การยิงงานของค่าย Grab เนี่ยจะยิงงานเพื่อจะเอาค่า incentive นะครับหรือว่าโบนัสเพิ่มเติมของเรานั่นเองนะครับเช่นตอนนี้ผมขับมาอยู่ที่หลุมที่ 2 หลุมที่3นะครับเหมือนเก็บเพชรนะครับแล้วขาดอีก 2 เพชรนะครับจะได้หลุมที่4นะครับคือจะได้ค่าโบนัสเพิ่มขึ้นนะครับก็ให้นาย B เนี่ยเรียกงานนะครับเพราะว่าเราเนี่ยเอาตัวไปอยู่ใกล้ร้านนะครับโอกาสที่เราจะอยู่ใกล้ร้านเนี่ยมีค่อนข้างสูงนะครับซึ่งถ้าบริเวณนั้นไม่มีใครนะครับถ้าเป็นค่าย Grab เนี่ยจะได้เราเลยนะครับแต่ถ้าเป็นค่าย Get หรือค่ายอื่นๆนะครับก็อาจจะไม่ได้นะครับถ้าเป็นค่าย Get มันจะเป็นระบบสุ่มงานนะครับแต่ถ้าเป็น Lalamove เนี่ยเดี๋ยวเราค่อยไปพูดกันอีกทีนะครับมันก็ถือว่าเป็นการทุจริตอย่างหนึ่งนะครับถ้าเราขับค่าย Grab เนี่ยคือเราจะได้ค่า incentive เพิ่มนะครับเนี่ยก็คือเป็นการยิงงานแบบสั้นๆนะครับสำหรับค่าย Grab นะเป็นการยิงเพื่อที่จะเอาผลประโยชน์เข้าตัวเองหรืออีกอย่างหนึ่งก็คือก่อกวนคนอื่นนะครับเช่นเรายิงงานให้อีกคนนึงอะไรแบบนี้ไอคนที่ประสงค์ไม่ดีเนี่ยยิงงานให้อีกคนนึงให้อีกคนนึงรับงานแล้วนาย B เนี่ยยกเลิกงานนาย A ก็เท่ากับรับงาน fail หรือว่ารับงานไปแล้วแต่ว่าไปถึงจุดแล้วโดนยกเลิกอะไรแบบนี้นะครับการยิงงานของ Grab นะอันนี้จะเป็นของ Grab ส่วนของ Lalamove นะครับของ Lalamove การยิงงานเนี่ยของ Lalamove ยิงเพื่อจุดประสงค์เดียวเลยนะครับยิงเพื่อให้คนขับด้วยกันได้กดรับงานและเสียเวลาไปเหมือนเราตัดคู่แข่งนะครับต้องพูดว่าอย่างนี้แต่ว่ามันเป็นวิธีที่ค่อนข้างสกปรกนะครับถือว่าเป็นวิธีการค่อนข้างสกปรกเลยนะครับไม่แฟร์เลยนะครับเช่น IB เนี่ยเห็นนาย A อยู่ใกล้ๆนะครับแล้ว IB เนี่ยกดร้านอาหารเหมือนจะสั่งซื้อหลอกๆแล้วก็พองานมันเด้งขึ้นมาตึ๊ดๆๆนาย A ที่เป็นไรเดอร์กดรับงานพอกดรับงานเสร็จเราก็ต้องรอใช่ป่ะพอรอไปสักพักถ้าเป็นค่าย Lalamove เนี่ยจะไม่สามารถรับงานอื่นได้นะครับพอปุ๊บกดไปปุ๊บนาย B เหมือนยิงงานให้นาย A นาย A กดได้แล้วตอนนี้นาย B เนี่ยก็เป็นคนขับเหมือนกันนะเห็นนาย A กดงานได้แล้วใช่ไหมครับแล้วพองานส่งมาเด้งมาใหม่เนี่ยก็จะเหลือนาย B คนเดียวแล้วที่จะกดรับงานอะไรแบบนี้ก็คือนาย B เนี่ยก็ จะกดยกเลิกไอ้คำสั่งซื้อเนี่ยที่สั่งซื้อไปนะครับแล้วนาย A เนี่ยที่กดรับงานเมื่อกี้นะครับเหมือนกดงานได้ก่อน ก็เหมือนจะเสียลูกค้าไปโดยปริยายเลยนะครับก็คือไอ้ B เนี่ยค่อนข้างชั่วตัดกำลังนาย A นะครับเพราะว่าเหมือนตัวเองเนี่ยสู้อะไรเขาไม่ค่อยได้ก็เลยใช้วิธีสกปรกนะครับก็มีเพียงเท่านี้นะครับสำหรับ Lalamove นะครับยิงงานเพื่อจุดประสงค์ที่ไม่ดีเท่านั้นนะครับอาจจะมีการยิงงานแบบหลาย ๆ วิธีนะครับแต่จุดประสงค์คือการยิงงานเพื่อที่จะให้อีกฝ่ายหนึ่งได้รับผลที่ไม่ดี แล้วก็เราก็อาจจะได้ผลประโยชน์ไปนะครับแต่ว่ามันเป็นวิธีการค่อนข้างสกปรกนะส่วนของ Get การยิงงานก็มีบ้างนะครับแต่น้อยนะครับเพราะ Get เนี่ยใช้ระบบงานแบบสุ่มนะครับสุ่มแบบสุ่ม ต่อให้เราไปอยู่ในหน้าร้านนะครับเราก็จะไม่มีสิทธิ์ได้งานนะครับ เพราะว่าผมเคยทดลองทำแล้วในก่อนหน้านี้นะครับในคลิปก่อนๆหน้านี้นะครับที่ผมเคยทดลองไปแล้วนะว่างานของ Get มันจะจ่ายแบบสุ่มส่วน foodpanda นะครับผมยังไม่เคยเห็นใครยิงงานกันเลยนะครับก็การยิงงานก็มีเพียงเท่านี้นะครับแบบขอสั้นๆนะก็ทำเพื่อวัตถุประสงค์ที่ไม่ดีนะครับแล้วถามว่าโอกาสโดนแบนมีไหมนะครับมีนะครับของ Grab นะมีค่อนข้างสูงเลยทีเดียวนะครับต่อให้เราไม่ยิงงานนะครับอันนี้ผมบอกเลยนะครับ Grab ก็จะแบนแบบไล่แบนเหมือนพวกที่เข้าข่ายก่อนแล้วกันนะครับเช่นเราอยู่ข้างบนคอนโดแต่ร้านอยู่ข้างล่างเนี่ยแล้วลูกค้าเรียกมาร้านไอ้ร้านข้างล่างแล้วเราไปรับอะไรแบบนี้ แล้วเราก็อยู่แบบนี้ทุกวันนะครับแต่ไอ้ลูกค้าคนเดิมก็ยังจะเรียกเรานะครับเราก็มีโอกาสที่จะโดนแบนสูงนะครับเพราะว่ามันเข้าข่ายทุจริตหน่อยๆนะครับเหมือนเส้นบางๆนะระหว่างอะไรระหว่างคนไม่รู้จักกับคนรู้จักกันแล้วกันนะครับประมาณนี้นะครับอาจจะโดนแบนได้นะครับถ้าเรารับงานคนเดิมๆบ่อยๆสำหรับค่ายแกร็บนะครับทุกคนก็วันนี้ผมหนึ่งนะครับฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับ ส่วนคลิปหน้าจะเป็นคลิปอะไรนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดปุ่มติดตามให้ผมด้วยนะครับการยิงงานมีเพียงเท่านี้คลิปหน้าผมจะรวบรวมศัพท์เทคนิคสำหรับการขับรถ Delivery นะครับสำหรับมือใหม่นะครับที่แบบได้ยินว่าแต่ละงานคืออะไรงานบินคืออะไรยิงงานคืออะไร run คืออะไรอะไรแบบนี้ผมจะรวบรวมคำศัพท์ที่มือใหม่ของแต่ละค่ายเนี่ยจะได้เจอกันนะครับวันนี้ผมหนึ่งลาเพื่อนๆทุกคนไปจริงๆแล้วนะครับ ปะ สวัสดีครับ